ผมต้องรีบทำแล้ว ก่อนอื่นนะครับไปตรงที่การตั้งค่านะครับ ไปที่การตั้งค่าเลยครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ และทุกคนให้ทุกคนนะคะเลื่อนมาตรงการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ถ้าทุกคนมาตรงการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะฮะมาตรงวันที่และเวลาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ปิดนะฮะ ให้ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับ มันจะเปิดเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ให้ทุกคนปิดนะฮะ แล้วมาตรงตั้งวันที่นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ตั้งวันที่เลยครับ ก็คือวันที่ 31 นะฮะ 31 นั่นเองเนาะ 31 เดี๋ยวนะ 31 ไหนวะ อ๋อ นี่ 31 แต่มันเลื่อนยากจังเลยแหละ โอเค 31 แล้ว เดือนตุลานะครับ เดือนตุลา หลังจากนั้นก็เลือกไปสักปี 62 นะฮะ ปี 2018 นั่นเองเนาะ กดตกลงนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดออกนะครับ แล้วให้ทุกคนนะไปที่ Among Us เลยนะครับ เข้าไปที่ Among Us เลยนะฮะ นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผมต้องรีบแล้วนะครับ เฮ้ย มันช่วยเข้ามาไวไวไวหน่อยดิ ผมต้องรีบลงนะฮะ เพราะถ้าผมไม่รีบลงแบตผมจะหมดนะฮะ ตอนนี้แบตเหลือ 20% นะครับ ผมจะต้องรีบลงอย่างยิ่งนะฮะ เร็ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ทำไมมันเข้าช้าจังเลยวะเนี่ย โอ้โห สงสัยผมต้องไปเติมเน็ตซะแล้ว ขอไปเติมเน็ตก่อน โอเค ผมเติมเน็ตเสร็จแล้ว หวังว่าน่าจะไวไวขึ้นนะครับ โอเค โอเค มาแล้วนะฮะ ทุกคนนะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มาตรงสร้างเกมนะฮะ โอเค อ่ะ มาแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้หมวกพวกนี้มาแล้วครับ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะฮะ ออกมาตรงนี้ก่อน อ่ะ อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ มาตรงนี้แป๊บ โอเค อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ตอนที่เราเป่าวันที่มานะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ให้ทุกคนเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ให้ทุกคนออกไปก่อนนะครับ ออกไปก่อนนะครับ มันจะออกไปแล้วนะคะ ก็กดออกอีกครั้งหนึ่ง เออ เอาแต่เขาเข้าออกออกนะ แล้วให้ทุกคนนะครับ แล้วให้ทุกคนนะครับ มาตรง การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาตรง การตั้งค่าเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยนะครับ วันที่และเวลาเหมือนเดิมครับ อุ๊ย อันนี้มันผิด กดผิดนะฮะ คลิปนี้ล่อไป 2 นาทีแล้วเนี่ย วันที่และเวลานะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ หลังจากนี้นะครับให้ทุกคนนะครับ กดออกไปเลยนะครับ แล้วก็กดออกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเข้าไปที่ Among Us อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เอาแต่เขาเข้าออกออกเนาะ ระเบื่อ โอเค เข้าไปที่ Among Us นะฮะ มาตรง Free Play ครับ แล้วก็เลือกด่านแรกมัน โอ้ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นของเดิมเนาะ แต่ว่าสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าตอนแรกจะมีเมือกอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้จะไม่มีแล้วเนาะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ไปแล้วครับ